ตัวนี้ก็คือลิงหางแดง มีขนสีน้ำตาลอมเหลืองใบหน้าสีดำจมูกและแก้มมีสีขาว ส่วน รอบดวงตาจะเป็นสีฟ้า ลักษณะก็คือไม่หยุดนิ่ง นี่เกือกกลิ้งเกือกกลิ้งโชว์ โอ้สนหน้าดูเลย โอ้โห ลักษณะเด่นนะครับก็คือหางเป็นสีแดง แล้วก็เมื่อลิงหางแดงเจอกันก็จะทักทายด้วยการสัมผัสจมูกซึ่งกันและกันนะครับโอ้ กล้องจับแทบไม่ทันเลย นี่ครับโอ้หางแดง โอ้หางยาวมากหางแดง ตัวนี้ที่สนมากครับโอ้ กล้องตามจับไม่ทันเลย อ๋ออันนี้ ไอจ๋อกำลัง กินน้ำมันกำลังเล็งอยู่แล้วก็กระโดดโอ้โห นี่ใส่ถ่านประมาณ10ก้อน ทำอะไรต่อ อย่าเอามือไปใกล้กรงนะเมื่อกี้เห็นมันคว้ามานอกกรงนะ เราอาจจะติดเชื้อจากลิงหรือลิงอาจจะติดเชื้อจากเราได้ โอ้โห โอ้โหนี่มัน ครับ นี่ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย